เราไม่ลงไปเด็ด
นี่ครับ ส้มสดๆครับ
เข้าไปเลย
จากต้นครับ ลักษณะของมันนะครับเป็นอย่างนี้ครับ
กินให้อิ่ม
แต่มันยังไม่แว็กอ่ะ
คนละห้าสิบบาท
เขาไม่ยอมแว็ก
ต้องมาล้างยาย
มันต้องเข้าโรงงาน แว็กจากต้นเลยนะ
สดๆจากต้นครับ ทางเข้าโครงการ ก็จะเป็นสวนส้มของชาวบ้านเขาละครับ โน่นไปนู่นเลยครับ ไปแล้วครับ นี่เป็น บริเวณบ้านป่าโหลนะครับ ก่อนจะถึงโครงการบ้านเล็กป่าใหญ่ในป่าใหญ่นะครับ บ้านจะปลูกอยู่บนทิวเขาครับ สลับกันขึ้นไปนะครับ น้ำผุดออกมาจากป่าครับ
เออน้ำพุดออกมาจากป่า ร่องใหญ่โตแรงนะพี่เล็กน่ะ
น่าจะแรงมาก
แรงมากเลยเต็มสายเลยน่ะ ไอ้ ได้ยินไหม อยู่ทางทิศไหนเนี่ย ไหลแรงครับเนี่ย
ยังมองไม่เห็นเลยนะว่าทางจะเข้าไปได้ตรงไหน
เออเออเข้าไปไหนถนน ไปต่อครับข้างหน้าของเราครับ ในไกลครับคาเนินอยู่ครับ อีกห้ากิโลครับ ทางขวานี่ไปน้ำตกอะไรนั่นแม่
น้ำมะอื้น
น้ำมะอื้น
น้ำมาอื้อ
น้ำมะอื้นแต่ไม่มีร่องรอยรถวิ่งเข้าไปเลย
ครับบริเวณทางเข้านะครับ ด้านขวา
เราขึ้นมาได้สิบสามกิโลนะฮะ
เป็นถนนนะฮะ
นี่เหลืออีกห้ากิโล
ห้ากิโล
อันนี้แยกไปน้ำตกน้ำมะอื้น ตรงเข้าไปด้านหน้าเราครับ อีกห้ากิโลครับเชิญนะครับ
ไปต่อครับ
นี่เรากำลังไต่ขึ้นไปบนยอดเขาอย่างช้าๆนะครับ เพื่อไปสู่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ที่มี พระตำหนักของสมเด็จพระราชินี นะครับ ท่าน ที่ไว้เพื่อส่งงานนะครับ
แล้วเราก็มาถึงครับ บ้านเล็กในป่าใหญ่ครับ ต้อนรับอีกแล้วครับ คืนนี้คืนนี้ก็จะมีงานนะครับงานคริสต์มาสซึ่งจะมีการฉลองกันนะครับ
มาเอ่อปีนี้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลง
มีการละเล่นของหลายๆชน
กา เราเกิดแม่คะนิ้ง
เผ่าของชาวบ้านนะครับ
ทำให้สะ ทำให้ซากุระเอ่อนางพญาเนี่ยบานแล้ว
อาจจะมีการแข่งขันครับ
ถ้าเกิดแม่คะ
นี่ครับ
อากาศ
ยิงกระป๋องครับ
มันจะบาน แล้วฝนไม่ตก แล้วพอมาช่วงไม่กี่วันนี้ฝนตกใช่ไหมคะ
ของอะไรเอ่ย
มันก็แตกใบเลย ก็เป็นของป่าไม้ ก็ดูแลรับผิดชอบที่นี่
เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปนอนที่อ่างขางนอนบ้านพักสปอนต่อ ที่ภูฟ้าลุงท่า
ค่ะก็ที่นี่จะมีกาแฟ
ก็จะคุย ก็จะกายอยู่เอ๊ะข้างบน
เพราะเนื่องจากถ้านักท่องเที่ยวเหยียบหญ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็จะเกิดปัญหา
อืม
ทีนี้ก็ต้องปิด เพื่อเตรียม
เตรียมก่อน <laughs> เตรียมให้ตรวจ
พรุ่งนี้ต้องอีกหลังหนึ่งต้องเปลี่ยนป้ายทุกคนได้เหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าบ้านหลังนี้ได้แล้ว ก็หลังนี้ไปทำอาหารให้นักท่องเที่ยว ที่นี่จะคิดเจ็ดสิบบาทต่อคนต่อมื้อเนี่ยค่ะ
แบ่งกันแบ่ง แบ่งกัน
ก็แบ่งแบ่งกันกลางคืน ถ้าพี่ๆเขาอยากชมการแสดง ก็ ก็จัดการแสดงโดยที่คนนี้คนไหนไม่ได้
<laughs> น่ารัก กำลังซนเลย ปิดตาตีครับ มาแล้วผู้เข้าแข่งขัน โคกคอ เอาเอาเอา เออ สี่แยกแล้วโอ้โอ้ โอ้
ในคืน ที่เรามอง ที่เรามองความฝัน
ได้นะครับ
ผ่านดวงจันทร์ผ่านแสงริบหรี่
ได้ ขออนุญาตครับผม
ช่างสวยงาม
เฉยๆไง
ราว
จะถ่ายด้วยไหมเดี๋ยวถ่ายให้
ในเพลง ที่เราฟัง เหมือนว่าเรา เดินทาง ไปด้วยกัน ผ่านแสงตะวัน ที่เธอและฉัน ไม่เคย
อยู่ในนี้เนี่ยแต่เราไม่เห็นปลานะ มองนั่นไง
เมื่อดวงดาวนำพาฉัน ให้มองเธอ เมื่อราตรีเปิดเผยสิ่งในใจ
ครับเป็นเรนโบว์เขาก็นี่ก็เรนโบว์ไงครับ เห็นแล้วครับ
โอ้เธออยู่ตรงนี้
ปลาก็ไล่วิ่งมานะครับวิ่งมา
แต่แสนไกล
พรุ่งนี้มา ยอมยอมขึ้นเขาอีกรอบหนึ่ง
โอ้เธออยู่ตรงนี้
แล้วเรา
แต่แสนไกล
อันนี้ก็ไม่ไม่ได้กำหนดว่าจะมาเสด็จมาเมื่อไหร่อะไร
แจก คือคือถ้าเป็นช่วงเนี้ยค่ะมกรา
อยู่ตรงนี้
จะ
เตรียม
แต่แสนไกล
ก็เตรียมก็เตรียมล่วงหน้าก่อนคร่าวๆเลยวันไหน
ใช่
ปรับปรุงพื้นที่ก่อน
อยู่ตรงนี้
ช่วง ก็ ค่ะ ช่วงนี้จะผ่านไป
แต่แสนไกล
เพื่อที่จะ
จะออก
แล้วเราก็จะ ตอนนั้นก็จะล้อมไฟ ตอนนี้โชว์สินค้า
ครับ
แล้วก็เงินร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจะจะ
นิ่ม